อ่ะเรามาดู อ่าอย่างที่บอกไปตอนต้นรายการอย่างที่ทราบ ถ้าฟังจากคุณสรวงศ์เทียนทอง เริ่มกระบวนการยุบสภาแล้ว
ค่ะ
อาที่พูดนี้ไม่ได้ขู่ ไม่ได้ขู่ เริ่มกระบวนการยุบสภาแล้ว และคนภูมิธรรมอีกทางหนึ่งเลย รอให้พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเขาประกาศจับมือให้เป็นทางการก่อน
แล้วค่อยมาว่ากัน
มันจะเป็นขั้นต่อไปตอนนี้ยังไม่เตรียมเลย
อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่เลย
อ่ายังไม่ได้เตรียม
ยังไม่ได้เตรียมยุบสภาค่ะ
อ่าตกลงอ่าขณะนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมเจรจากับใครเนี่ย อ่ามีข้อสงสัยใช่ไหม อ๋อเพราะทางฝากนั้นเนี่ยเขาเจรจากันคงเจรจากันน่ะเดี๋ยววันนี้ เขาจะมอบแหวนมั่นกันแล้ว
ค่ะ
อ่าวันนี้เนี่ยคาดว่าอย่างนั้นเลย มีรายงานนะครับทุกผู้ชมผมแทรกตรงนี้ว่าการจับมือกันระหว่างพรรค ส้ม กับพรรคภูมิใจไทยที่จะโหวตคุณอนุทิน เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยหมายถึงพรรคส้มเป็นผู้สนับสนุน แต่ไม่ใช่การจับมือกันเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้น แหล่งข่าวบอกว่าอาจจะไม่มีภาพของการจับมือ คือไม่อยากให้ภาพนั้นปรากฏ เพราะไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยกัน เพียงแต่จะยกมือให้คุณอนุทิน อาจจะต้องมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ต่างๆอันนี้เดี๋ยวต้องตามดูนะ เอ็ม โอ ยู หรือ Agreement เนี่ย
อืม
แต่พรรคประชาชนก็บอกใช่ไหมว่าลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
นี่ ตัดกลับมา เรื่องราวระหว่างพรรคแดงกับพรรคส้ม อ่ามันยังมีเรื่องซึ่ง รอบเช้าเมื่อวานเนี่ย คนภูมิธรรม ก็ยังบอกนะครับตัวชม อ่าตั้งแต่ประเด็นว่า ในครม.ถกเรื่องยุบสภาไหมซึ่งจริงๆโดยกฎหมายแล้วไม่จำเป็น เรื่องยุบสภาเนี่ยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีครม.ไม่ต้องเห็นชอบ เมื่อนักข่าวถามคุณภูมิธรรมก็บอกไม่ได้หารือ ยังไม่ได้หารือ ยุบสภาอยู่ในกระบวนการจนกว่าจะจับมือตั้งรัฐบาลไปจนถึงการเลือกนายก นักข่าวก็เลยถามว่า
ยังมีเวลาตัดสินใจเรื่องยุบสภาใช่ไหม
คุณภูมิธรรมก็ยังย้ำแต่ว่าเวลานี้
อยู่ในช่วงเวลาของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ซึ่ง
มีการช่วงชิงการพูดคุย มีการทำความเข้าใจ และตกลงจะร่วมรัฐบาลกัน แต่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน
เพราะ
พรรคประชาชนเขายังไม่บอกว่าเขา
จะไม่เอาเพื่อไทย
คือ ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเอาภูมิใจไทยเช่นกัน
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมณเวลาเมื่อวานนี้ช่วงเช้า
พรรคประชาชนยังไม่มีข้อสรุปอะไรอย่างเป็นทางการ มันยังมีความเห็นต่างอยู่รอให้เขาตัดสินใจให้ชัดเจน
และเมื่อถามว่าไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์เพิ่งจะท้าทายอยู่เลย ว่าถ้ารัฐบาลคุณภูมิธรรมจะยุบก็ยุบยุบสภาไม่ต้องมารอการตัดสินใจของพรรคประชาชน คุณภูมิธรรมก็บอกว่า
คุณไอติมอ่ะไม่เข้าใจกระบวนการประชาธิปไตยหรือว่าขณะนี้เนี่ยเขากำลังหารือตั้งรัฐบาลกันอยู่
ถ้าให้ยุบสภาเลยเนี่ยก็แสดงว่าคุณพริษฐ์
เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก
อืม
เวลานี้เชื่อว่าทุกฝ่ายกำลังพิจารณากันอยู่เพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ถ้าไปพูดเรื่องอื่นแล้วยุให้ยุบสภาแสดงว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงคืออยากจะยุบสภาอย่างเดียว
อืม อืม แล้วยังไงต่อ
นักข่าวก็ถามต่อค่ะว่ามั่นใจใช่ไหมคะว่าการเมืองมันยังไม่ถึงขั้นเดดล็อก
อืม
คุณภูมิธรรมบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังจับมือกันอยู่อย่าเพิ่งสรุปกับเสียงที่เล่ามา
อืม
ถ้ายังไม่ยืนยันชัดเจนอย่าเอามาพูดให้มันเกิดความไม่มั่นใจกับเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม อืม
ถามต่อไปอีกฟางเส้นสุดท้ายที่จะต้องทำให้ตัดสินใจยุบสภาคืออะไร
อืม
คุณภูมิธรรมบอกมันก็อยู่ที่สถานการณ์ทางการเมืองอะไรที่เดดล็อกไปไม่ได้
อืม
แล้วก็บอกกระบวนการประชาธิปไตยมันมีหนทางอยู่หลายทางยังไม่คิดว่าจะต้องยุบสภาในหัว
ส่วนจะให้ความมั่นใจกับพรรคประชาชนได้ยังไงของพรรคคุณน่ะหมายถึงพรรคแดง คนภูมิธรรมบอกเราพูดชัดเจน และได้ประกาศต่อสาธารณะไปแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง เราก็รอเพียงคำตอบจากพรรคประชาชน ส่วนพรรคประชาชนจะเลือกเพื่อไทยหรือไม่ก็อยู่ที่ดุลพินิจ จะเลือกเพื่อไทยก็มาร่วมกับเพื่อไทย จะเลือกภูมิใจไทยก็เลือกไม่ต้องอุบอิบ และถ้าเลือกภูมิใจไทยคุณภูมิธรรมบอกก็เข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลเขาเลย ขอกระทรวงไหนพรรคภูมิใจไทยเขาฟังอยู่แล้ว ถ้าพรรคประชาชนขอกระทรวงมหาดไทยก็เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยยอมทั้งหมด อยู่ที่พรรคประชาชนจะตัดสินอย่างไร นักข่าวก็เลยแย้งว่า พรรคประชาชนเขามีข้อเสนอให้เลือกนายกมายุบสภา คุณภูมิธรรมก็บอกข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยมาเพื่อแก้วิกฤต จะเอาหรือไม่เอาก็ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชน และที่บอกว่าเพื่อไทยตบัดสัตว์ความจริงก็ไม่ใช่
เพราะว่าที่เคยตกลงกันว่าจะสนับสนุนคุณพิธาแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลเป็นนายกพรรคเพื่อไทยก็ยกมือให้ทั้งพรรคทั้งสองครั้ง
ที่ไม่ได้เพราะเสียงสวพรรคก้าวไกลขณะนั้นก็เป็นคนบอกเองว่าจะดูแลสวเอง
ว่าเดี๋ยว อ่าก็จะเชิญชวนให้สวมาเลือกคุณพิธาแต่ผลมันออกมามันไม่ใช่แบบนั้น
และจะมาว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ แต่ยอมรับว่าประเด็นเงื่อนไขสิบเดือนที่ก้าวไกลเสนอเพื่อไทยตอนนั้นเห็นต่าง
เพราะว่ามองว่าสิบเดือนมันมากเกินไปปัญหาประเทศรอไม่ได้
แล้วก็มากล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยฉีก เอ็ม โอ ยู
อืม
หลังจากนั้น
ก็คือเชิญทุกพรรคการเมืองมาคุยกันเรื่องตั้งรัฐบาล
หมายถึงคุณภูมิธรรมเชิญทุกพรรคมาตั้งรัฐบาลแล้วทุกพรรคก็พูดชัดเจนตอนนั้นว่า
ณตอนนั้น ไม่เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่เอาพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมอยู่ในเงื่อนไข
ไม่เอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล
ค่ะ
มันเป็นเงื่อนไขก็ชัดเจน ถ้าถามว่าเรื่องนี้ ทำให้พรรคก้าวไกลกินแหนงแข็งใจกับพรรคเพื่อไทยเขาก็มีสิทธิ์คิด อะไรที่ผิดไปก็ขอโทษแต่วันนี้
ปัญหาประเทศคือเรื่องใหญ่ และถ้าบอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะไว้ใจพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอถามว่าแล้วภูมิใจไทยมีอะไรให้ไว้วางใจ
ที่ผ่านมาภูมิใจไทย
ก็โหวตคัดค้านรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด
แล้วก็พูดชัดเจนมาตลอดแม้กระทั่งนายชาดาไทยเศรษฐ์
แม้แต่ ก็พูดกลางที่ประชุมเลยขอไม่ลงรายละเอียดไปย้อนดูคลิปเก่าได้
ก็ตอนที่คุณชาดาอภิปรายตอนจะโหวตคุณพิธาไง คงจะจำได้
ค่ะ
มีความดุเดือด อาคุณภูมิธรรมบอกอีกเพราะฉะนั้น ฝากให้คิด สิ่งที่พรรคประชาชนต้องคิด ไม่ใช่เหตุผลที่จะไว้ใจหรือไม่ไว้ใจใคร ถ้าจะไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทย
แล้วภูมิใจไทยน่าไว้ใจหรือ
แล้ว
วันนี้ถ้าภูมิใจไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคประชาชนบอกว่าจะไม่เป็นรัฐมนตรีเกิดเขาใช้อำนาจเพื่อยุติเรื่องเขากระโดงก็แสดงว่าเราไม่สามารถเอาที่หลวงกลับคืนมาได้
และ
สวก็สามารถสั่งได้ในกลไกต่างๆอะไรคือความมั่นใจของพรรคประชาชน
ถามว่า อยากให้พูดออกมาให้ชัด
เออเพื่อไทยไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าภูมิใจไทย
ประวัติเรื่องประชาธิปไตยของเพื่อไทยเนี่ย
ชัดเจนมากกว่ามาโดยตลอด
เราไม่ได้เอามาพูดเพื่อกลบเรื่องอื่นนะ
แต่ถ้าพรรคประชาชนจะร่วมกับภูมิใจไทยผมก็มองว่ามันเป็นสิทธิ์
เพียงแต่
อย่ามาบอกว่าเพื่อไทยไม่น่าไว้ใจ
พูดให้ชัดไปเลยว่าภูมิใจไทยมีอะไรที่น่าไว้ไว้ใจกว่าเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยจะยอมรับนี่ ทั้งนี้ คุณภูมิธรรมบอกนะครับตัวชมว่า กรณีไอ้ที่พูดถึงคุณพริศเราพูดไปแล้วถูกไหมเมื่อสักครู่นี้ไปฟังบางช่วงบางตอนดูไหม
เรื่องยุบสภาค่ะ
สภายังมีเวลาตัดสินใจใช่ไหมครับถ้าประชาชน
ไม่มันอยู่ในกระบวนการอยู่แล้วขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันก็มีการช่วงชิงการพูดคุยการทำความเข้าใจก็มันอยู่ที่ว่าข้อสรุปที่ตกลงกันว่าจะร่วมรัฐบาลกันเนี่ยจะเป็นยังไงส่วนจะเลือกเราไม่เลือกเราเนี่ยอยู่ในดุลพินิจหรือเขาจะเลือกเราร่วมหรือเขาจะร่วมรัฐบาลกับเราเลยก็ได้หรือจะร่วมเลือกพรรคภูมิใจไทยหรือจะตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบ อุบอิบหรืออะไรก็มาเลยสมมติว่าท่านจะเข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลขอกระทรวงหลักๆว่าพรรคภูมิใจวันนี้เขาฟังท่านอยู่แล้วในฐานะที่เป็นพรรคที่ทุกคนเคยบอกไม่เคยปฏิบัติเนี่ยเข้าไปเลยขอกระทรวงมหาดไทยก็ได้ผมว่าเขาก็ยอม นะจะเอากระทรวงไหนก็ได้ผมว่าเป็นการตัดสินใจของพรรค ประชาชนไม่ใช่การตัดสินใจของพวกผมหรือของใคร
เขากลัวประเด็นเรื่องของการหักหลังอะตรงนี้เราจะทำ
หักหลังไม่หักหลังอยู่ที่พรรคประชาชนไปตัดสินใจนะครับเราระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน บอกว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ความเป็นจริงก็ไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้ว่าเราจะส่งเสริมพิธาเป็นนายกพรรคเพื่อไทยโหวตทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนทั้งหมดครบถ้วนทั้งสองครั้งครั้งที่สองก็เสนอสิ่งที่ตกลงกันไว้ว่าเขาจะเป็นคนดูแลสวเองที่จะไปชวนเชิญชวนให้มาเลือกซึ่งพอผลออกมาสวไม่ได้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาพูดเลยเพราะนั้นจะมาว่าเราไม่ได้แล้วเราก็บอกว่าเราก็ยินดีจะเลือกเขาอยู่สู้กันต่อไปแต่ว่า เขาขอเงื่อนไขเราว่าต้องเป็นสิบเดือนซึ่งตรงนั้นเราเห็นต่างเราไม่เอาสิบเดือนเพราะเราคิดว่าสิบเดือนมันมากเกินไปเป็นเวลาที่มากเกินไปกว่าจะพิสูจน์แล้วก็กว่าจะแก้ปัญหาของประเทศได้ อันนี้ก็คือมาบอกว่าเราฉีก เอ็ม โอ ยู เราไปพูดชัดเจนแล้วว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเราไปไม่ได้ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นไปได้ถ้าถามว่าตรงนี้คือความกินแหนงแคงใจพรรคเพื่อไทยก็ก็มีสิทธิ์คิดได้นะครับจะคิดอย่างนี้ก็ผมก็บอกว่าผมก็ลืมเรื่องอดีตอะไรที่คิดว่าผิดไปก็ถือว่าเราขอโทษกันสิ่งที่พรรคประชาชนต้องคิดก็คือว่ามันไม่มีเหตุผลว่าจะไว้ใจใครไม่ไว้ใจใคร ถ้าจะไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยน่าไว้ใจเหรอครับอะไรคือความมั่นใจของพรรคประชาชนที่มีต่อการจะเลือกตั้งครั้งนี้ผมอยากให้พูดได้ชัดเราไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าพรรคภูมิใจไทย ประวัติที่ผ่านมาเรา เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยเราชัดเจนกว่ามาตลอด
นี่ท่านผู้ชม คุณภูมิธรรมยังตอบคำถามทิ้งท้าย พรรคประชาชนมองว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำตอนนี้ไม่ได้แสดงความจริงใจอย่างถึงที่สุดซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งในที่ประชุมพรรคส้มเมื่อวานนี้ผีเสื้อผมบอกประเด็นหลักเลย พรรคเพื่อไทยไม่จริงใจไม่ตรงไปตรงมานี่ตอนรู้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ความไม่จริงใจ พอนักข่าวถามประเด็นนี้กับคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมบอกว่าอันนี้ถามว่าไม่จริงใจแต่ทำเพียงเพื่อดึงเวลาเพื่อจะรอสสพรรคและบางส่วนของพรรคร่วมที่ไหลไปภูมิใจไทยให้กลับมา และจะนำไปสู่การปฏิวัติหรือยุบสภา คุณภูมิธรรมสวนทันที
อย่าโยนความผิดมาให้พรรคเพื่อไทย
คำถามนี้
ไม่สร้างสรรค์
ทำไมไม่คิดกลับกันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีการให้เวลาดึงเวลาดึงคนพรรคเพื่อไทยออกไป ผมคิดว่ามันคิดได้ทั้งสองอย่าง
อ่ะก็หมายถึงขนาดนี้ให้เวลาเพื่อจะดึงคนของเพื่อไทยออกไปเหรอ อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ ความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นเหลือเกิน